อิสรภาพทางการเงินเป็นสิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันนะคะ หากเราสามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้ตั้งแต่อายุยังน้อยๆนะ เราก็จะมีเวลาอีกมากมายค่ะ ที่จะได้ใช้ชีวิตที่สนุกสนานนะคะ แล้วการจะมีอิสรภาพทางการเงินได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ มันต้องเกิดจากการวางแผนแล้วก็มีความรู้ทางการเงิน ในคลิปนี้ค่ะจะนำมาเสนอหลักการนะคะของการมีอิสรภาพทางการเงินแบบเกษียณเร็ว ตามหลักการของ FIRE Financial Independence Retire Early ค่ะ มีทั้งหมด 5 วิธีนะคะลองมาดูกันค่ะว่าวิธีไหนที่ work และเหมาะกับคุณ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Plan for Smart Life ค่ะ คุณอยู่กับเกตพิชยาพัฒน์ที่บริษัททางการเงิน FPT ค่ะ เรื่องที่เกตนำมาฝากในวันนี้นะคะ คือเรื่องของการสร้างอิสรภาพทางการเงินค่ะวันนี้ที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือการเกษียณเร็วนะคะ ที่เป็นแนวคิดของคนรุ่นใหม่นะคะ ที่ในยุโรปอเมริกาฮิตกันมากเลยค่ะ คำที่เอามาฝากวันนี้ก็คือคำว่า FIRE นะคะ FIRE ย่อมาจาก Financial Independence Retire Early ค่ะ ก็คือการเกษียณเร็วนะคะ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปใช้ชีวิตที่ชอบได้นะคะ ทุกวันนี้เนี่ยทุกคนก็เรียนจบมานะคะ ทำงานสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็มีเป้าหมายชีวิตมากมายนะคะ ทั้งเป้าหมายของตัวเอง เป้าหมายของครอบครัวนะคะ ที่จะ ทำให้ตัวเองมีชีวิตหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ แล้วก็รวมถึงดูแลคนที่เรารักด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยก็งานที่ทำอะค่ะ บางครั้งมันก็อาจจะเป็นงานที่ชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะคะ ขึ้นอยู่กับ หลักๆเลยที่มีผลกับเราคือเรื่องของรายได้ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีเงินนะคะที่มากพอนะคะ ที่มากพอที่จะสามารถที่จะเก็บกินดอกผลจากเงินก้อนนั้นได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องทำงานหรือทำงานน้อยลงได้เนี่ย แล้วก็ไปทำสิ่งต่างๆที่ หลายๆอย่างเนาะ มาใช้ชีวิตกับครอบครัว ไปทำสิ่งที่ชอบ ซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ได้มีรายได้มากนักนะคะ ก็มีความฝันอะไรต่างๆมากมายที่เราอยากทำ แต่ว่ามันก็ต้องมีเงินก่อนใช่ไหม แนวคิดเนี่ยค่ะ เป็นแนวคิดที่คนรุ่นใหม่หลายคนใฝ่ฝันมากเลย ก็คืออยากจะเกษียณเร็วนะคะ คำว่าเกษียณเร็วก็คือทบทวนก็คือว่า เรามีเงินก้อนหนึ่งเนาะ แล้วมันก็สามารถจะฟีดเงินให้เราได้ แล้วเราก็มีเงินที่พอใช้จ่ายโดยที่ไม่ต้องมีรายได้ก็ได้ หรือมีรายได้ก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยหลักการของ FIRE นะคะ คือการที่เรียกว่าเก็บเงินก้อนใหญ่สักก้อนหนึ่งเอาไว้นะคะ แล้วก็กินดอกผลจากเงินก้อนนี้ ทีนี้เป้าหมายทางการเงินนะคะ เงินก้อนนั้นนะคะ วิธีคิดเนี่ยของ FIRE ก็คือว่า เขาคิดจะเป็น 25 เท่านะคะ 25 เท่าของค่าใช้จ่ายที่เราต้องการจะใช้ในแต่ละปีค่ะ หมายความว่าคือเขาใช้หลักการของ 4% นะคะ 4% rule of thumb ก็คือว่ามีทฤษฎีหนึ่งบอกว่า 4% rule of thumb บอกว่าถ้าเกิดว่าเรามีเงินตั้งต้นอยู่ 1 ก้อนนะคะ แล้วลงทุนเนี่ย แล้วเราถอนใช้นะคะ ปีละ 4% โดยถอนใช้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามอัตราเงินเฟ้อนะคะ ถอนแค่ 4% ของเงินก้อนนั้นเนี่ย เราจะมีเงินใช้ตลอดชีวิตไม่มีวันหมดค่ะ ทีนี้เรื่องของการนำเงินไปลงทุนก็ต้องไปศึกษากันอีกทีนึงนะคะ อันนี้กล่าวให้ฟังเฉยๆว่ากฎที่มาของกฎ 4% rule of thumb มาอย่างเงี้ยว่าคือถอนใช้ปีละ 4% นะคะ สมมติว่า เรามีเงิน ลงทุนอยู่ 10 ล้านนะคะ 4% ของ 10 ล้านก็คือถอนใช้ปีละ 400,000 นะคะ แล้วถอนเพิ่มตามอัตราเงินเฟ้อนะคะ ถ้าสามารถที่จะอยู่ด้วยเงิน 400,000 แล้วถอนเพิ่มตามอัตราเงินเฟ้อได้เนี่ย เราก็สามารถที่จะเกษียณได้ ในทางกลับกันค่ะ วิธีคิดก็คือ 25 เท่า convert 4% กลับมานะคะ สมมติว่าเรารู้ว่าเราเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่ต้องการนะคะ แบบไม่ต้องมีรายได้เพิ่มเข้ามาเลยเนี่ย ปีหนึ่งเนี่ยเราต้องการสมมติปีละนะคะ สมมติว่าต้องการปีละ 100,000 นะคะ 100,000 แหมน้อยจังนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆละกัน ปีละ 100,000 บาท ถ้าต้องการปีละ 100,000 บาทนะคะ คูณ 25 เท่าเข้าไปค่ะ 25 เท่าของ 100,000 บาท ก็คือ 2.5 ล้านนะคะ แปลว่าถ้าต้องการ 1 ล้านก็คือต้องมี 25 ล้านนะคะ หมายความว่าถ้าต้องการมีเงินใช้ปีละ 100,000 นะคะ ก็ต้องมีเงิน 2.5 ล้านนั้นนะคะ เอาไว้ลงทุนแล้วก็เก็บกินผลประโยชน์ นี่แหละค่ะ หลักการของ FIRE คือ ต้องหาจำนวนนะคะ เงินก้อนมาก้อนหนึ่งที่เราต้องการเพื่อที่จะเกษียณนะคะ แต่ว่าในการเร่งให้เราเกษียณได้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็มีองค์ประกอบดังนี้นะคะอีก2ส่วนที่สำคัญ พอเรารู้จำนวนเงินแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งนะ ก็คือจะต้อง เก็บเงินให้ได้มากที่สุดใช่ไหม อันนี้หลักการง่ายๆเลยคือ ถ้าเรามีรายได้เราเก็บเงินได้แค่แบบ 10-20% ของรายได้อะ โอกาสที่เราจะเกษียณเร็วเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าการที่เราจะมีเงินไปทำงานเก็บออม แล้วก็เอาเงินไปทำงานมันจะน้อยไงคะ ดังนั้นเนี่ยหลักการของ FIRE ก็คืออยากจะเกษียณอย่างรวดเร็วก็ต้องเก็บเงินเก่งๆด้วยนะคะ การเก็บเงินเก่งก็คือการปรับรูปแบบไลฟ์สไตล์เลยแหละว่า เราเนี่ยจะมีชีวิตที่ประหยัดอย่างไรนะคะ ใช้จ่ายเงินยังไง รอบคอบยังไง มัธยัสถ์ยังไง เรื่องของการใช้ชีวิตทุกอย่างเลยนะคะ เกดก็จะมีคลิปอื่นๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ขยายความไปอีกนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อเรื่องราวสำคัญสำคัญเหล่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวค่อยขยายความต่อเนาะ เอาเป็นว่าต้องเก็บเงินให้ได้นะคะ เขาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ย 50% ของรายได้เลยนะต้องเก็บได้ขนาดนั้นนะคะ ถ้าสามารถเก็บเงินได้ 50% ของรายได้เนี่ย โอกาสที่จะเก็บเงินก้อนได้ก็จะมากขึ้นนะคะ แต่การที่เราจะเก็บ 50% ของรายได้ได้เนี่ย เราต้องมีรายได้ที่มากพอเนาะ คนที่จะเข้าสู่โหมดเกษียณเร็วก็ไม่ใช่คนทำงานอย่างเดียวอยู่แล้ว ต้องเป็นคนทำงานหลายๆอย่างเลยแหละนะคะ มีรายได้หลายๆทางนะ เพื่อที่จะให้มีรายได้มากๆนะคะ เอาชนะค่าใช้จ่ายด้วยเพราะว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยเรามารันดูแล้วเนี่ยมันก็ต้องแยกเนาะเป็นค่าใช้จ่ายคงที่ค่าใช้จ่ายผันแปรอะไรต่างๆอ่ะเอาจริงเรากดค่าใช้จ่ายลงไปให้มันต่ำอ่ะถึงระดับนึงมันก็ต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วอะค่ะดังนั้นเราอยากจะเก็บเงินให้ได้มากๆได้เนี่ยมันต้องมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะอ่ะข้อแรกนะคะก็คือเรื่องของการเก็บเงินให้ได้มากๆนะคะโดยการเพิ่มรายได้แล้วก็ลดรายจ่ายนะคะข้อที่2ก็ต้องหาความรู้เรื่องการลงทุนค่ะต้องหาความรู้เรื่องการลงทุนก็ต้องรู้ว่าวิธีมีกี่วิธีบ้างนะคะที่จะทำให้เงินของเราไปทำงานได้นะคะก็ต้องรู้เนาะทรัพย์สินลงทุนมีกี่อย่างนะคะต้องรู้ว่าประเภทความเสี่ยงเป็นอย่างไรนะก็คือเก็บเงินแบบธรรมดาฝากธนาคารได้ดอกเบี้ยเท่านี้นะคะถ้าไปลงทุนกองทุนรวมกองทุนรวมมีลงทุนประเภทไหนบ้างมีตราสารหนี้ตราสารทุนอย่างไรเล่นหุ้นเป็นยังไงนะคะตอนนี้ก็มีเรื่องของคริปโตเข้ามาอีกนะคะก็ต้องมีความรู้เรื่องการลงทุนก็ ต้องมีการเพิ่มพลังนะคะเรื่องของเครื่องมือการลงทุนนะคะแล้วก็ เพิ่มให้หน่อยนึงนะคะเรื่องของการวางแผนภาษีด้วยนะคะเพราะภาษีเนี่ยก็เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รายได้ของเรานะคะก็ต้องแบ่งไปเสียภาษีด้วยถ้าเรารู้จักที่จะจัดการภาษีอย่างดีนะคะเสียภาษีอย่างถูกต้องแล้วก็เสียภาษีให้น้อยที่สุดเนี่ยก็จะมีเงินเหลือออกมามากขึ้นนะคะก็ฝากไว้3ข้อแล้วกันนะก็คือเก็บเงินให้มากที่สุดมีความรู้เรื่องการลงทุนแล้วก็มีความรู้เรื่องของการวางแผนภาษี ทีนี้นะคะวันนี้นะคะที่จะมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็คือคำว่า FIRE Financial Retire Early นะคะการ Financial Independence Retire Early นะคะคือการเกษียณเร็วเนี่ยมีอีก5ประเภทค่ะมี5สไตล์เลยนะคะก็คือไม่ใช่แค่หลักการที่เกดพูดเนี่ยเป็นหลักการพื้นฐานทั่วไปนะคะลองมาเจาะกันดูค่ะว่า FIRE 5ประเภทนะคะมีอะไรบ้างแล้วก็ท้ายคลิปนะคะจะเล่าให้ฟังค่ะว่าบทความที่เกดเอามาฝากเนี่ยผู้เขียนเขาเลือก2ใน5ค่ะที่ว่าเรียกว่าเป็นประเภทที่นิยมมากที่สุดแล้วก็ทำได้ไม่ยากมากเกินไปนักนะคะเรียกว่าทำง่ายที่สุดแล้วกันนะคะ5ประเภทมีอะไรมาชมกันค่ะ FIRE ข้อแรกนะคะก็คือคำว่า lean fi ค่ะ lean fi L E A N lean นะคะ lean ก็คือเรียกว่าเอาแต่พอดีพอดีพอดีค่ะค่าใช้จ่ายที่นำมาคำนวณนะคะที่เป็นเงินก้อนที่เป็นเป้าหมายเกษียณของเราเนี่ยก็จะคำนวณแค่ส่วนของค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าอาหารค่าที่พักแบบที่เรียบง่ายอะค่ะเราอาจจะเปลี่ยนไปใช้ชีวิตต่างจังหวัดนะคะ อย่างทุกวันนี้อาจใช้ชีวิตในเมืองค่ะต้นทุนค่าใช้จ่ายมันก็จะแบบนึงแต่พอไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายต่างๆก็จะถูกลงนะคะแล้วก็อยู่แบบพอดีพอดีค่ะดังนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายที่คำนวณก็คือจะเป็นพวกค่าอาหารค่าเสื้อผ้า ค่าจับจ่ายใช้สอยที่เรียกว่าพื้นฐานมากๆเลยนะคะเอาแบบพื้นๆเลยเนี่ยทำให้ยอดเงินมันก็จะไม่มากนักค่ะก็จะเตรียมเงินง่ายหน่อยสมมติว่า ถ้าเกิดว่าเราเคยใช้จ่ายอยู่เนี่ยเดือนละ 50,000 ใช่ไหมคะ เดือนละ 50,000 คือปีละ 600,000 ถ้าเกิดมาคิดตามสูตรของ FIRE คือคูณ 25 เท่าไปเนี่ยเงินก้อนที่ต้องเตรียมเนี่ยก็คือ 15 ล้านนะคะ คือ 15 ล้านทีนี้เงิน 15 ล้านมันเยอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเกษียณแล้วเนี่ยชีวิตเราจะแบบไปอยู่เรียบๆง่ายๆนะคะ ประหยัดประหยัดนะอยู่ต่างจังหวัดต้นทุนไม่สูงมากนักเนี่ยเราลดลงเหลือค่าใช้จ่ายปีละสัก 300,000 นะคะ ถ้าสัก 300,000 เนี่ย 25 เท่าคูณ 300,000 ก็เป็นเงิน 7 ล้าน 5เงิน 7 ล้าน 5 ก็น่าจะเตรียมง่ายกว่า 15 ล้าน ทำให้เราอาจจะเกษียณได้เร็ว แล้วก็ไปถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ข้อดีของ lean fi คือแบบนั้นนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าต้องถามตัวเองด้วยว่าเราเนี่ยจะปรับรูปแบบการใช้ชีวิตแบบ lean เนี่ยได้หรือเปล่า มันใช่สิ่งที่เราชอบไหมนะคะ เราอยู่ได้หรือเปล่านะ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันไม่ได้เตรียมเงินพวกสำรองฉุกเฉินอะไรไว้เพียงพอมากนักค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีพวกค่าท่องเที่ยว ค่าแบบจับจ่ายหาความสุขต่างๆให้กับตัวเองนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดอยู่ใน ความพอดีพอเพียงแบบนั้นเราจะมีความสุขไหม เรายังเสพติดการท่องเที่ยวหรือออกสังคมบ้างอยู่หรือเปล่านะคะ นี่คือข้อแรกคือ lean fi นะคะ ข้อที่2นะคะคือ regular fi นะคะ regular fi เนี่ยเรียกว่าเป็น พื้นฐานที่นิยมกันมากที่สุดแล้วกันนะ ก็คือเป็นตัวเลขที่นิยมจะใช้กันมากที่สุดก็คือว่าเคยมีชีวิตก่อนเกษียณยังไง พอเกษียณแล้วก็ยังรักษาคุณภาพชีวิตแบบนั้นนะคะ คือไม่ได้ย้ายบ้านแหละ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ค่าใช้จ่ายก็คำนวณตามจริงเลยว่าหลังเกษียณถ้าอยู่เหมือนเดิมเราไม่มีงานทำแหละ ไม่ได้ทำงานแล้วไม่ได้มีรายได้ใหม่แล้วเนี่ยมันต้องเป็นยอดเงินเท่าไหร่นี่คือ regular fi นะคะ ก็เอาเงินในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมาคิดเลยว่าไลฟ์สไตล์ปกติของเราเนี่ยคือเท่าไหร่นะคะ ที่จะคำนวณเป็นยอดของ FIRE นะคะ ก็อย่างเช่นว่าถ้าเรารู้ว่าเราใช้จ่าย 600,000 นะคะ ก็คือต้องเตรียมเงิน 15 ล้านนะ ถ้าอย่าง lean เนี่ยอาจจะเตรียมน้อยหน่อย แต่ว่าถ้า regular ก็คือต้องเตรียมเท่าๆกับที่คิดว่าจะใช้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะเพียงพอสำหรับในเรื่องของการเตรียมเงินแบบปกติของ regular fi นะคะ อันที่ 3 ค่ะ fat fi fat fi FAT fat นะคะ ก็คือชื่อก็บอกแล้วค่ะว่ามันต้องแบบพิเศษนะกว่าปกติ fat fi เนี่ยก็คือเป็น คนที่มีความสามารถในการหาเงินเยอะหน่อยแล้วกันนะคะ แล้วคิดว่าชีวิตหลังเกษียณเนี่ยมันต้องพิเศษไปกว่าปกตินะ เรียกว่า higher standard เลยนะคะ ก็มีชีวิตที่หรูหรานะคะ มีเตรียมเงินเอาไว้ท่องเที่ยว เที่ยวรอบโลก กะว่าเกษียณแล้วจะเที่ยวรอบโลก จะกินหรูอยู่สบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราอะเวลาที่ เขาบอกว่าวันทำงานกับวันหยุดอะค่ะวันไหนใช้เงินมากกว่ากันนะคะวันทำงานใช้เงินน้อยเนอะเพราะว่าเราก็จะมุ่งมั่นทำงานไงเราก็จะไม่มีเวลามาคิดเรื่องการใช้ตังค์ใช่ไหมแต่วันหยุดก็ว่างๆก็แบบ spoil ตัวเองด้วยเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะก็จะใช้เงินเยอะนะคะวัยเกษียณก็เช่นกันค่ะถ้าคิดว่าจะต้องเกษียณแบบมันต้องดีกว่า วันนี้นะคะก็ fat fi นะคะใช้หลัก fat fi ก็ต้องหาเงินเยอะหน่อยเนาะก็เรียกว่าต้องเตรียมเงินก้อนใหญ่เลยค่ะในการที่จะมาใช้ลงทุนแล้วก็มีเก็บเกี่ยวหลังเกษียณนะคะนี่คือ fat fi ก็ดีของการ fat fi นะคะคือถ้าคิดแบบ fat fi เอาไว้แล้วค่อยเกษียณเนี่ยก็แปลว่าเราเกษียณปลอดภัยแน่นอนเพราะเราเตรียมเงินก้อนเผื่อไว้แล้วไงก็คือเตรียมก้อนใหญ่เลยนะคะก็แต่ระยะเวลามันก็จะเป็นไปได้ยากนะจะ early retire ได้เนี่ยอย่างที่พูดในตอนต้นนะคะต้องเป็นคนเก็บเงินเก่งนะต้องเก็บเงินเก่งหาเงินเก่งแล้วก็ต้องเรียนรู้เรื่องการลงทุนได้ด้วยนะเพราะถ้าเกิดใช้หลัก fat fi เนี่ยก็มีโอกาสที่จะใช้เวลานานขึ้นไปอีกเพราะว่ายอดเงินที่ตั้งเป้าไว้มันใหญ่มากอะค่ะแต่ก็ปลอดภัยนะคะ fat fi ข้อต่อไปนะคะคือ barista fi barista fi เนี่ยก็เป็น ชื่อคำมาจากการที่เกษียณแล้วไปทำงาน part time Starbucks ค่ะก็คือมีคนทำแบบนี้ใช้เขาเลยเรียกชื่อ FIRE แบบนี้ financial independence แบบนี้ว่า barista นะคะเรียกว่า barista หมายความว่าก็คือ เกษียณโดยที่เงินที่จะใช้จ่ายเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามการใช้จ่ายจริงหรอกนะคะอาจจะลดลงเช่น สมมติว่าเราใช้เงินเดือนละ 40,000 นะคะแต่ว่าถ้าเรามีทรัพย์สินลงทุนเนี่ยจนสามารถจะสร้าง feed เงินให้เราสัก 20,000 ต่อเดือนได้เนี่ยแล้วก็เกษียณละแล้วคือออกจากงานประจำที่เครียดๆอะค่ะมาทำงานชิลๆสบายๆอย่างเช่นไปทำงานพาร์ทไทม์ในร้านกาแฟ Starbucks อย่างเงี้ยมาเป็นบาริสต้านี่คือหลักของ barista FIRE ก็อาจจะรายได้ลดลงนะคะรายได้ลดลงแต่ว่าสามารถจะเติมเต็มค่าใช้จ่ายอีก 20,000 ที่หายไปได้คือเหมือนว่าเราใช้เดือนละ 40,000 แต่ว่าทรัพย์สินลงทุนที่เรามีเนี่ย feed เงินให้เราได้แค่เดือนละ 20,000 เราก็ไปทำงานพาร์ทไทม์อีกสักหน่อยนึงแบบชิลๆอีก 20,000 ก็เติมเต็มค่าใช้จ่ายได้แล้วก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะเกษียณได้เร็วขึ้นแล้วก็ดูจะเป็นไปได้มากขึ้นแล้วมันก็ไม่เบื่อด้วยนะคะยังมีอะไรทำกุ๊กกุ๊กกิ๊กไปนะคะก็คืออันเนี้ยไลฟ์สไตล์ของ barista FIRE นะคะ อันต่อมานะคะอันสุดท้ายนะคะคือ coast fi นะคะ coast fi ก็ เป็นหลักการของอันนี้มันต้องเป็นคนที่อายุน้อยๆเลยค่ะถึงจะใช้ทฤษฎีนี้ได้นะคะถ้าคนที่แบบอายุเยอะอาจจะไม่ทันนะ coast fi ก็คือว่าเริ่มเก็บเงินตั้งแต่ยังอายุน้อยมากๆเลยก็ ได้เงินก้อนจำนวนหนึ่งอะค่ะแล้วเอาเงินจำนวนนี้นะคะตั้งเอาไว้เลยแล้วก็ให้มันทำงานโดยไม่ยุ่งไม่แตะไม่ถอนไม่อะไรเลยนะคะก็เซตระบบเอาไว้เลยนะคะเราแต่ไม่ถอนใช้แล้วก็ปล่อยยาวเลยค่ะแล้วก็คำนวณเผื่อไว้เลยว่ามันจะครบตามเป้าเมื่อไหร่ค่อยเกษียณแต่ไม่ต้องฟีดเงินเข้าไปแล้วนะเรียกว่ายอมลำบากในช่วงต้นประหยัดมัธยัสถ์ในช่วงต้นๆนะคะยกตัวอย่างนะอย่างเด็กอายุ20เนี่ยนะคะเรียนจบปุ๊บนะคะแล้วก็ได้รายได้นะคะตัวในตัวอย่างก็เป็นเงินเหรียญสหรัฐละกัน 60,000 เหรียญสหรัฐต่อปีอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาก็สมมุติว่าเงินเดือนไม่ได้ขึ้นเลยนะตอนอายุ20ทำงาน 20-30 แล้วเก็บเงินคงที่เลยที่ 20% ของรายได้นะคะ 20% ของ 60,000 ก็เรียกว่าปีละ 12,000 เหรียญนะคะเก็บ10ปีนะในอัตราผลตอบแทน 6% นะคะ10ปีนะคะในอัตราผลตอบแทน 2% พอ30เนี่ยเงิน 12,000 เหรียญนะคะ10ปีมันต้องเป็นเงิน 120,000 เหรียญใช่ไหมแต่พอมีการอัตราการลงทุนที่ 6% เนี่ยกลายเป็นเงินต้น 158,000 เหรียญนะคะ 158,000 เหรียญณอายุ30แล้วเขาวางเงิน 158,000 เหรียญเนี่ยไว้เลยค่ะเขาไม่เอาอะไรไม่ลงทุนอะไรเพิ่มแล้วนะคะไม่ใส่เงินไปเพิ่มแล้วปล่อยรันยาวเลยค่ะถึงอายุ65นะคะถึงอายุ65 FIRE เนี่ยอันเนี้ย Financial Independence อันเนี้ยนะคะจากเงิน 158,000 เหรียญเนี่ยรันยาวถึง65นะคะจะกลายเป็นเงิน 1,200,000 ไม่ถอนเลยนะใช้ดอกเบี้ยทบต้นค่ะใช้ดอกเบี้ยทบต้นทบไปทบมาไปเรื่อยๆเลยนะคะจะกลายเป็นเงิน 1,200,000 นะคะ 1,200,000 กว่าเหรียญสหรัฐเนี่ยนะคะณ65เขาก็เกษียณได้แล้วเพราะว่าเขาคิดว่าเขาจะใช้เงินปีละ4% ใช่ไหมก็คือประมาณ 40,000 มีสัก 1,200,000 เนี่ยก็ถอนได้ละ 4% นะคะก็คือ65เกษียณนี่คือหลักของการของ coast fi ก็คือเก็บเวลาเก็บเงินอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็ตั้งเงินไว้เลยแล้วที่ไม่ลงทุนเพิ่มแล้วเราปล่อยยาวใช้ดอกเบี้ยทบต้นทบไปแล้วมันถึงเป้าเมื่อไหร่ค่อยเกษียณนะคะนี่คือ coast fi นะทีนี้ก็ทั้งหมด5วิธีนะคะ5 FIRE ทวนนะคะก็คืออันแรกคือ lean fi นะ lean fi regular fi แล้วก็ fat fi แล้วก็ barista fi แล้วก็ coast fi ค่ะทางผู้เขียนนะคะที่เขียนบทความอันเนี้ยเขาก็บอกว่าสำหรับเขาเนี่ยเขาใช้2วิธีซึ่ง2วิธีที่คนนิยมกันคนอเมริกันนิยมกันนะคะก็คือ barista fi กับ regular fi นะเพราะ regular fi มันดูแบบธรรมดาสุดแล้วเพราะเราเคยกินอยู่ยังไงใช้จ่ายยังไงแล้วอยู่ดีเราแบบไปเปลี่ยนชีวิตมันก็จะยากนะจะเป็น lean ก็ยากจะ fat ก็บางทีมันไปไม่ถึงมันเอื้อมไม่ถึงมันเหนื่อยไปที่จะต้องหาเงินก้อนใหญ่ก็ regular fi นี่แหละแต่ใน regular fi อะค่ะถ้าผสม barista fi เข้าไปด้วยคือทำงานด้วยนะเราอาจจะเกษียณได้เร็วขึ้นแปลว่าสมมติว่าตั้งเป้าไว้อย่างผู้เขียนเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้ว่าเขาจะเกษียณด้วยหลักการของ regular fi เนี่ยที่อายุ40นะคะที่อายุ40แต่ว่าพอเขาใช้หลักการของ barista มาด้วยเนี่ย 35 ค่ะ เขาก็เกษียณได้แล้ว โดยที่ยังต้องทำงานด้วยนะ ยังทำงานด้วยจน 35 แต่ว่าสิ่งที่เขาตั้งใจไว้เขาก็รันไปถึง 40 จริงๆค่ะ แต่ว่าก็คือช่วง 35-40 เขาก็รีแลกซ์ลงแล้วไงไม่ต้องทำงานเครียดๆแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เอามาฝากในหลักการของ FIRE Financial นะคะ Independence อิสรภาพทางการเงิน Retire Early นะคะ ให้เราทราบว่าถ้าเราอยากหลุดจากความเครียดความจำเจน่าเบื่อของการกดดันที่ต้องหารายได้นะคะ เราต้องมีเป้าหมายค่ะว่าเงินก้อนที่จะทำให้เราเนี่ยหลุดพ้นจากความเครียดในเรื่องของการสร้างรายได้ได้เนี่ยคือเงินเท่าไหร่คำนวณออกมานะคะคำนวณออกมาก็เอาเป็นว่าใช้หลักของ 4% rule of thumb นะคะ ก็คือ 25 เท่าแล้วกัน ถ้าต้องใช้เงินปีละแสน 25 เท่าของ 100,000 คือ 2.5 ล้าน ถ้าต้องใช้มากกว่านั้นก็คูณเข้าไปนะคะ คือเงินที่คุณต้องมีเอาไว้ใช้ไว้ลงทุนแล้วคุณเกษียณนะคะ ซึ่งเงินก้อนเกษียณอันนี้นะคะ ที่ตั้งใจเอาไว้เนี่ย ก็ดูที่ไลฟ์สไตล์ใน 5 ข้อนะคะ ว่าเอาแบบไหนนะแต่ที่ work สุดที่แนะนำคือ regular fi กับ barista fi ค่ะ วันนี้ก็น่าจะเป็นไอเดียความรู้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ก็จะมาเจาะเรื่องนี้ในหัวข้อต่างๆ ลงลึกในเชิงตัวเลขลงไปอีกนะคะ ขอบคุณที่ตามเงินทองต้องวางแผนค่ะ สวัสดีค่ะ